อินเตอร์ไมอามี่สุดเซ็ง หลังเมสซี่เจ็บในช่วงสำคัญ ตาต้าบอกไม่เสี่ยงถ้าร่างกายไม่พร้อม เคราโด ตาต้า มาติโน ผู้จัดการทีมอินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ประเทศสหรัฐอเมริกา เปิดเผยกับสื่อว่า ลิโอเนล เมสซี่ ซูเปอร์สตาร์ชาวอาร์เจนตินามีอาการกล้ามเนื้ออ่อนล้า ไม่สามารถลงสนามให้ทีมในเกมที่บุกไปเยือนแอตแลนตายูไนเต็ด เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน ผู้จัดการทีมอินเตอร์ไมอามี่กล่าวว่า เตรียมเรียกลูกทีมซ้อมในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่ต้องประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด วันต่อวันค่อยเป็นค่อยไป กรณีของเมสซี่จะไม่ฝืนหรือรีบเร่งให้กลับมาซ้อมแต่อย่างใด เพราะจะเป็นการเสี่ยง ถ้าเขารู้สึกว่าร่างกายพร้อมแล้วก็จะได้ลงสนาม แต่ถ้ารู้สึกยังไม่พร้อม เราก็จะรอต่อไป อดีตผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาและทีมชาติอาร์เจนตินากล่าวเพิ่มเติมว่า ตอนนี้จะโฟกัสที่การเตรียมทีมในรอบชิงชนะเลิศ ถ้วย ยู เอส Open Cup ที่จะพบกับฮุสตันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เพื่อลุ้นแชมป์ที่สองของฤดูกาลนี้ ส่วนการลุ้นเข้าไปเตะรอบเพลย์ออฟของไมอามี่ ขณะนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วง โดยล่าสุดก็แพ้อีกนัด ทำให้ทีมอยู่อันดับ สิบสี่ จาก สิบห้า ทีมของสายตะวันออก หากยังหวังจะเข้าเพลย์ออฟ ต้องจบอันดับท็อป เก้า ให้จงได้